ถ้ามีเทคนิคไหนหรือว่ามีทักษะไหนที่คนอื่นทำได้นะ คุณก็ทำได้ค่ะ คุณจะไม่เก่งเลยนะ ถ้าคุณอะฟังแต่พลอยเออครูพลอยก็ทำได้สิครูพลอยฝึกมานานแล้วครูพลอยมาแชร์เทคนิคเนี่ยหนูจะทำได้ไหมคะ ทำได้ทุกคนค่ะ ถ้ามีเทคนิคไหนหรือว่ามีทักษะไหนที่คนอื่นทำได้นะ คุณก็ทำได้ค่ะ อย่าดูถูกตัวเอง คุณต้อง support ตัวเองนะคะ โอเคไหมคุณจะต้องบอกว่า โอ้โหครูพลอยทำได้ง่าย ฉันก็ทำได้ ฉันก็มีลิ้นเหมือนครู ฉันก็มีปากเหมือนครู ฉันมีฟันเหมือนครู ฉันก็ทำได้ค่ะ มีนะนักเรียนที่มาเรียนอะฝึกเสียงเนี้ย6 เดือน แต่ 6 เดือนได้แล้วอะคือได้เลย get ไหมเหมือนปั่นจักรยานอะได้แล้วก็ได้เลยพลอยใช้เวลาในการฝึกเสียง R นะคะ 14 วัน เออ 2 สัปดาห์ ทุกวันเนี่ยทำไงรู้ไหมตอนนั้นอะที่เป็นนักเรียนอยู่ใช่ไหมคะ แบบว่าเป็นสาวแพร่นะคะสาวปารีสอยู่ภาคเหนือ แล้วมีคุณครูฝรั่งคนอังกฤษมา แล้วก็ดีใจมากเลยอะอยากคุยกับครูจังเลยค่ะ ครูคะ ครูรู้จักเรื่องซินเดอเรลล่าไหมคะซินเดอเรลล่า ครูฝรั่งทำหน้า เหมือนแบบ <laughs> ถ้าตอนนี้มีเสียงเอฟเฟกต์จะได้ยินเสียงแบบจิ้งหรีด <laughs> เหมือนไม่เข้าใจกันอะเหมือนเราเรียนกันคนละเรื่อง เหมือนครูไม่เคยดูซินเดอเรลล่าของเรา <laughs> จนตอนหลังรู้ว่า เออพูดไปประมาณ10รอบอะคุณครูก็บอก it's Cinderella อะไรนะ เสียงใหม่ไม่เคยได้ยิน Cinderella จากวันนั้นนะคะซินเดอเรลล่าวันนั้นนะคะครูพลอยก็ฝึกเลย เนี่ยทุกเช้าเวลาอาบน้ำนะคะ ในห้องน้ำจะมีกระจกกลมๆอยู่นะคะ ก็ Cinderella Cinderella ทุกวัน Cinderella จนจะแปลงร่างเป็น Cinderella นะคะทุกวัน 14 วันจนได้ คือตัดสินใจว่าจะเอาให้ได้ คุณก็ฝึกให้ได้ เออ คุณทำได้อย่างแน่นอนอ่ะคุณ